ครับ สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ ทีมงานอู่ต่อนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ นิสสัน ซันนี่ นีโอนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2004 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะครับ QG 18 นะครับ รถสีสันถือว่าสวยนะครับ สีดำเงาเงาปึ๊ด เงามากนะครับ ดูรอบคันนะครับ ยางดีอยู่นะครับ ก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ดูสีภายนอกนะครับ ภายในสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ หลังคามีเม็ดสิวนิดหน่อยนะครับ ดูภายในนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ พับแล้วก็พับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับ มีกล้องถอย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคาคันนี้ผมเปิดที่ราคา 49,000 บาทนะครับ ต่อรองลดค่าน้ำมันแล้วกันนะครับ รถถือว่าสวยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยพี่น้อง บ่เคยติดแก๊สนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยพร้อมนะครับ เบิ่งห้องเครื่องนะครับ สีสันพี่น้องเงานะครับ นี่สีสะท้อนนะครับ ครับ เครื่องผมตันแล้วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ฝาแดงครับ ซันนี่ นีโอ QG 18 เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ คานหน้าเดิมๆพี่น้อง บ่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกา 100% ครับ มักถืกใจโทรสอบถามนะครับ 0870673893 ครับ ช่างต้อมนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีปีหน้าครับผม ขอบคุณครับ